ธิอาโก เทเซียรา ไอดอลขวัญใจเขมรนักชกบราซิลที่ได้รับสัญชาติกัมพูชา โพสต์ขอรับบริจาคเงิน เพื่อทำค่ายมวยกุนขแมร์หลังจากที่ก่อนหน้านี้องค์กรมวยไทยโลก World Muay Thai Organization ดับเบิลยู เอ็ม โอ ได้ออกแถลงการปลดและถอด ธิอาโก เทเซียรา นักชกชาวบราซิลออกจากตำแหน่งแชมป์โลก เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ทำให้มวยไทยเสื่อมเสีย และไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬายุยงให้เกิดความเกลียดชัง ก่อนที่จะได้รับความเห็นใจจากวงการมวยกุนขแมร์ถึงขั้นมอบสัญชาติกัมพูชาให้แก่ ธิอาโก เทเซียรา และภรรยาพร้อมกับมอบชื่อใหม่ว่า เซนชันริตี้คุง หรือ แสนจันริธีกุล ซึ่งมีความหมายว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ กลายเป็นคนกัมพูชาโดยสมบูรณ์แบบ ล่าสุดธิอาโก เทเซียราได้ตัดสินใจที่จะเปิดค่ายกุนขแมร์ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา แต่ยังขาดในเรื่องของทุนทรัพย์ในการต่อยอดทำธุรกิจ จึงได้เปิดช่องทางรับการช่วยเหลือด้วยการโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ โดยระบุว่า หลายคนถามผมว่าพวกเขาจะสนับสนุนผมที่นี่ได้อย่างไร สำหรับคนที่อยากช่วยเหลือผม โปรดติดต่อผมทางอีเมลและสามารถโอนเงินเข้าบัญชีในชื่อผม ธนาคาร เอ บี เอ Bank National Bank of Cambodia เมื่อผมอายุ ยี่สิบ ปีผมมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทย มอบกายและใจให้ตัวเอง เพื่อวันหนึ่งจะได้ช่วยเหลือครอบครัว หลังจากนั้นเกือบสิบปี ผมก็ได้ตระหนักถึงความฝันที่จะมีค่ายมวยในประเทศไทย เพื่อจะสามารถช่วยครอบครัวได้ สิ่งต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีที่ค่าย มันทำกำไรได้ จนผมตกหลุมรักกัมพูชาสำหรับวัฒนธรรมและผู้คน และความรักที่มีอยู่ที่นี่และผมก็ไปต่อสู้ เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์โลกที่เป็นตัวแทนของกัมพูชา และผมก็เป็นแชมป์โลกแชมป์ในระดับสูง และผมมีความสุขมาก ผมมีความสุขที่สร้างชื่อเสียงให้ชาวกัมพูชาแก่ชาวโลก แต่สหพันธ์ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ของไทยถอดจากแชมป์โลกรวมทั้งค่ายมวยของผม ถูกลบชื่อออกบนอินเทอร์เน็ตและทุกช่องทางสื่อในไทย มันเป็นการลงทุนที่สูญเปล่าไปครึ่งล้านดอลลาร์ ผมจะไม่หยุดจนกว่าผมจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแม่และครอบครัวของผมในบราซิล เพื่อให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น ผมออกจากบราซิลตอนอายุ ยี่สิบ ปีวันนี้ผมอายุ สามสิบสี่ ปี และสักวันความฝันของผมจะเป็นจริง